ค่ะสวัสดี เอฟ ซี ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ยามเย็นนะคะของวันนี้เนาะนะคะ ก็เดินผ่านศาลานี้ก็คิดถึงยายสมรจังเลยนะคะ เพราะว่าปกติยายสมรแกจะนั่งอยู่ตรงนี้ทุกทุกเย็นนะคะอ่านะก็เอ่อคิดถึงแกอยู่นะ เพราะว่ายายสมรแกก็เป็น อืมเขาเรียกว่า เป็นคนที่สร้างสีสันให้กับที่นานะทุกคนเนาะนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พอดีเดินมาก็ไม่ไม่เจอแล้วไม่เจอยายสมรคิดถึงยายสมรเด้อนะคลิปนี้นะคิดถึงยายสมร <laughs> พี่น้อง เดินมาเจอดอกกุหลาบ คืองามแท้หึหึนึกว่าแต่ของปลอมนะเนี่ย มันบ่แม่นของปลอมนะพี่น้องของจริงเด้อนี่ โอ้ยไปเบิ่งนั่นดอกดอก นี่ค่ะ ปาดคืองามแท้พี่น้องเอ้ย โอ้จัก นะคะ งามขนาดค่ะ นี่เด้อนี่นี่ปาดดอกกุหลาบสีแดง สีแดงฉันมอบให้เธอ โอ้โห งามนะคะ มันก็สีขาวเด้อค่ะพี่น้อง พาทุกคนเยี่ยมชมดอกไม้ยามเย็นยามแลงนะคะ นะตะวันใกล้ลับขอบฟ้าแล้ว เราก็มาดูอะไรที่มันสวยๆงามๆนี่ค่ะ นี่ค่ะใกล้จะลับขอบฟ้าแล้ว ที่ลานองค์ปู่นะคะ นะก็จะเข้าสู่พรุ่งนี้เป็นวันที่สองแล้วนะคะ ทุกคนสวยงามมากเลยนะคะ ดอกกุหลาบออกอุ้ยบาดบาดขาบาดขาเลยอ่ะนี่ค่ะ ทุกคนดูภาพบรรยากาศยามเย็นนะคะ ที่สวนหย่อมสวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ นี่นะคะ ดอกไม้สวยงามนะคะ นี่ เอ๊ะอันนี้เขาเรียกดอกอะไรนะ เอฟ ซี นะจำไม่ได้และลืมแล้วนะไม่รู้เรียกดอกอะไร ตะวันใกล้จะลับลับขอบฟ้านะคะ ไม่ใช่ลบนะคะ ตะวันใกล้จะลับขอบฟ้าแล้วนี่นะคะ นี่นู่นนะคะ ทุกคนสวยงามมาก ๆ เลยนะอ่ะช่างใหญ่เราก็ลุยงานอีกแล้วครับพี่น้องเออช่างใหญ่เราได้ยินแต่เสียงนะคะ โอ้เพิ่นทำประตูนะคะนู้นฝั่งนู้นนะคะทำประตูตรงที่โดมค่ะนะคะนะนายช่างใหญ่เราได้ยินเสียงนายช่างใหญ่แล้วนะคะ นี่ นี่นะคะ เพิ่นน่าจะแก้ไขประตูนะคะ ให้ดูดีมีความสวยงามนะคะเนี่ยบรรยากาศยามเย็นนะคะ เอฟ ซี ใกล้จะตะวันแล้วขอบฟ้านะที่ลานองค์ปู่นะคะ สวยงามมากเดี๋ยวพาชมนะคะ พาชมบรรยากาศยามเย็นนะคะ ทุกคนอือดอกไม้ก็หอมหอมนะคะ ดอกไม้ก็หอมหอมนะคะทุกคน เนี่ย ช่างใหญ่พาทีมงานนะนะลุงวางพ่อฟื้นนะคะช่างดำนะคะ นูนลุยงานประตูนะฝั่งด้านนู้นนะคะ เราก็มาเดินชมสวนนะคะฮะเรามาเดินชมสวน โอ้ลุงพันธุ์ด้วยนะคะมีลุงพันธุ์ด้วย นะลุงพันธุ์ก็ยังเอ่อ ช่วยงานลุงอยู่นะคะนะช่างใหญ่ ป่ะเดี๋ยวเราไปรดน้ำต้นไม้ด้านหน้ากันเถอะป่ะนี่เราก็มาในส่วนของลานนะคะพระพรหมเนาะ นะคะเดี๋ยวเราจะมารดน้ำต้นไม้เพราะว่าป้าดาไม่อยู่นะคะป้าดาไม่อยู่เดี๋ยวเอสเอ็นก็จะมานะดึงสายยางรดน้ำต้นไม้นะคะทุกคน ป่ะ นี่ เรามารดน้ำต้นไม้นะคะทุกคน ตอนนี้ดอกมะลิกำลังออกดอกสวยงามมากเลยนะคะ ข้างบนก็มีต้นไม้นะคะที่ปลูกไว้ นี่บรรยากาศสดชื่นมากเลยนะคะ ฮ่า นะเราได้รดน้ำต้นไม้แล้วเราก็มีความสุขนะคะทุกคน นะสุขกายสุขใจ นะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปนะคะ นะนะถ่ายอะไรก็ดูเด้อ เอฟ ซี เด้อ นะคะ <laughs> ถ่ายอะไรก็ฝากดูด้วยนะคะค่ะ นะเราก็แบบอยู่แบบม่อแมะม่อแมะของเรานี่แหละนะคะทุกคน มีอะไรที่เราช่วยงานได้เราก็ช่วยนะคะ อ่า อ่าพี่น้องยูทูบเบอร์เราไม่อยู่นะเราก็ มาช่วยทำหน้าที่แทนนะคะ อ่าเปรียบเสมือนเราอยู่บ้านเรานะคะ อ่า เพราะว่าต้นไม้ดอกไม้กำลัง เอ่อขึ้นนะคะออกดอกออกตูมนะคะยิ่งต้นมะลิเนี่ยโอ้ยนะคะงามมากเลยนะคะ อ่างามจริงๆนะคะทุกคน อันนี้ก็หน้าศาลพระพรหมนะคะ อืมหน้าศาลพระพรหม อ่ารดให้มันชุ่มชมชุ่มฉ่ำไปเลย นะคะเพราะว่าป้าดาจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงเนาะ นะคะ เมื่อเช้าก็มีป้าไทยบ้านมารดนะคะ อ่าป้าไทยบ้านมารดแล้วนะคะ อืม บรรยากาศนะใกล้ลับขอบฟ้าแล้วนะคะ ตะวันใกล้ลับขอบฟ้านะคะทุกคน ต้นไม้ก็ยังต้องการน้ำ คนเรายังต้องการอาหาร นับประสาอะไรกับต้นไม้นะคะ เขาก็มีความต้องการน้ำเช่นเดียวกันนะคะ อ่า ไม่ต้องเป็นห่วงเด้อป้าดา นี่เราก็มาช่วยกันดูแลต้นไม้นะคะ อืม ดอกดาวเรืองนะป้าดาแกเอาดอกดาวเรืองมาปลูกผสมกับดอกกุหลาบนะคะ ตรงนี้นะคะทุกคน นี่ฮะ เราก็รดให้ชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำไปเลยนะคะ โอ้ ยุงยุงยุง ยุงจะตอดหัวแล้วนะคะ อ่า ตรงนี้ก็มีแสงไฟนะคะ โซลาร์เซลล์สวยงามมากเลยนะคะ แสงไฟตอนนี้ รดน้ำให้มันชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำ อ่า ต้นไม้ต้องการน้ำ นะ ยิ่งฤดูหนาวเขาแห้งนะคะ อ่า เขาแห้ง อ่า เราก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้เขานิดนึง นะทุกคนเนาะ อืม ยิ่งตรงนี้นะคะ ต้นซากุระอยู่ใกล้ๆเราด้วยนะคะ อ่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่อง แอน เฟมิลี่ ด้วยนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมาก ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่อง แอน เฟมิลี่ นะคะ ว้าว โอ้ นี่ค่ะ แสงไฟติดแล้วนะคะ นี่แสงไฟโซลาร์เซลล์ติดแล้ว อ่า เราก็จะมองเห็นนะคะ ความสวยงามยามค่ำคืนนะคะ ทุกคนเนาะ นะคะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง แอน Family ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ